ท่านอดีตนายกทักษิณเจอเรื่องราวเยอะขนาดนี้ ลูกสาวก็เจออย่างนี้ ก็ยังไม่วางมือ ก็ยังยื้อ มันแสดงว่ายังต้องมีอะไรที่ท่านยังทำไม่เสร็จ ท่านก็เลยยังไม่ไป เพราะท่านมีกินมีใช้เหลือเฟือ ไม่เล่นการเมืองเลยก็ไม่อดตายแล้วก็ไม่โดนคนว่าขนาดนี้ คืออะไรคะ จะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับยังไม่สำเร็จหรือเปล่าหรืออะไร
ผมว่าเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นประเด็นนะครับแต่ผมว่าที่มากกว่านั้นคือคุณทักษิณตกอยู่ในกับดักของตัวเองนะครับนั่นคือความรู้สึกว่าฉันจะต้องมีบทบาทในการบริหารประเทศต่อไปให้ได้นะครับผมว่า ตระกูลชินวัตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณทักษิณยังอยู่เนี่ยนะครับจะไม่มีวันถอยจากความคิดเรื่องจักรวาลชินวัตรนะครับเครือข่ายชินวัตรดามาพงษ์วงศ์สวัสดิ์จะต้องมีบทบาททางการเมืองต่อไปคุณทักษิณกำลังตกอยู่ในอวิชชาที่คุณทักษิณสร้างขึ้นมาเองว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนดีแล้วประเทศนี้ต้องมีเราอยู่ เป็นปัญหาที่คุณทักษิณสร้างขึ้นมาเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณควรจะเห็นภาพแล้วว่าคุณทักษิณต้องถอยแล้วแล้วต้องเป็นการถอยแบบครั้งใหญ่ด้วยจริงๆแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยเองนะครับสสเพื่อไทยเองหลายคนก็เริ่มพูดคล้ายๆกันว่าไอ้สิ่งที่คุณทักษิณทำในการกลับมาเมืองไทยคราวนี้เนี่ย มันมั่วมาก
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งรัฐมนตรีเองก็มีคนบ่นลับหลังให้ผมฟังนะครับว่าไม่รู้ตอนนี้ทำอะไรกันแต่ว่าต่อหน้าเนี่ยบ่นไม่ได้ว่าเนี่ยไอ้การบริหารจัดการเรื่องต่างๆเรื่องพรรคภูมิใจไทยเรื่องมหาดไทยเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเรื่องรายชื่อรัฐมนตรีที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแม้กระทั่งคนที่เป็นรัฐมนตรีด้วยกันหลายคนก็วิจารณ์เหมือนกับที่ประชาชนวิจารณ์ ว่าทำไมนายทำแบบนี้ทำไมนายเอาคนนี้ขึ้นมาทำไมนายเอาคนนั้นขึ้นมา
คุณว่า ท่านอดีตนายกทักษิณกลับมาเที่ยวนี้ไม่ systematic เหมือนรุ่นก่อนที่เขาบริหารประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระบบเละหมดเลย
ใช่ครับแล้วผมคิดว่าคนที่เคยอยู่คุณทักษิณก็จะพูดคล้ายๆกันด้วยคำที่แรงกว่านี้อีก
ว่า
พูดไม่ได้ แต่ถ้าเป็น
กระซิบเหรอ
ก็ถ้าเบาสุดก็คือเละครับถ้าเบาสุดก็คือเละนะครับไม่ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรผิดๆถูกๆทำอะไรมั่วไปหมดนี่คือคำที่เบาที่สุดที่มีการพูดกัน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าจริงใช่ไหมครับอย่างเช่นการที่คุณเป็นรัฐบาลซึ่งมีเสียง320แต่คุณไปต้องการไปเอามหาดไทยจนรัฐบาลคุณสสเหลือ250กว่าๆเนี่ย คนสติดีๆไหนเขาทำกันนะครับ
แต่เด่นว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าการแค่จะไปเอามหาดไทย
แล้ว
มันต้องมีอะไรซ่อน พอยกมหาดไทยมา มันมีอะไรกระบะหนึ่งที่ไม่เห็นนะป่ะ
ใช่มันก็คือเรื่อง Entertainment Complex นี่ครับที่มันกลายเป็นเรื่อง ของการเจรจาผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งไปตกลงกันไปสัญญากันว่าจะทำให้ได้
ค่ะ โอเคเอาพี่วีระทำไมตระกูลทักษิณเขาไม่หยุดแล้ววางมือ แสดงว่ายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการใช่ไหมคะคือคุณยิ่งลักษณ์หนึ่งแหละ แล้วยังมีเรื่องอื่นป่ะ
เขาก็คงอยากจะ อะไรอะ เคลียร์เรื่องคดี ต่างๆแล้วก็ อยากจะนิรโทษด้วยนะเพื่อให้เขาไม่ต้องมีอะไรอะมลทินมัวหมองติด ตัวไป
ก็จะเอาสุดซอย
นะ นั่นนะติดตระกูลเขาไป นะถ้าจะวางมือจริงๆก็ต้องเคลียร์นะว่าทุกอย่างนะไม่ให้ใครไปว่าเขาได้ นะแต่ผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะว่ายังไงคุณทักษิณเนี่ยนะ แกคงไม่อยากจะลงจากอำนาจ นะ ง่ายๆหรอก
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ